เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้อย่างทางโจชัวคิมมิชสตาร์ดังจากค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เมื่ออนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากเจ้าตัวตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดจากสัญญาปัจจุบันที่เหลืออยู่ผูกมัดกับพวกเขาอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น นั่นจึงทำให้บาเยิร์นเตรียมตัดใจสำหรับการขายเขาทิ้งท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำซึ่งก็รวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วย แต่ก่อนหน้านี้มันก็มีบางกระแสข่าวที่ได้อ้างว่าหงส์แดงไม่ใช่จุดหมายปลายทางต่อไปของนักเตะแต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางกิฟต์มีสปอร์ตก็ออกมายืนยันเลยว่าทีมของเรายังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่อยู่ในวงโคจรการลุ้นจะได้ลายเซ็นของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ ผมคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องจับตาดูทางลิเวอร์พูลเอาไว้ให้ดีๆเลยนะจาคอบส์กล่าว เช่นเดียวกันกับทางยูเวนตุส บาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะพวกเขาทั้งหมดต่างก็ยังอยู่ในเส้นทางการแข่งขันแย่งชิงตัวคิมมิช ทุกทีมต่างก็มีการประเมินกันเป็นการภายในถึงตัวเลขค่าตัวที่มีความเหมาะสมของเขาว่าสุดท้ายแล้วมันควรจะไปจบอยู่ที่เท่าใดกัน อนาคตของคิมมิชเชื่อมโยงกับดีลของทางชูอัลปอรินยาหากเขาได้ย้ายเข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ของทางบาเยิร์นและพวกเขาสามารถที่จะตกลงดีลกับทางฟูแลมได้มันอาจจะไปจบอยู่ที่ตัวเลขใกล้เคียงหกสิบล้านปอนด์หรืออาจจะต่ำกว่านั้น ถ้าพวกเขาประสบความสำเร็จในดีลนี้มันก็มีโอกาสสูงมากที่จะส่งผลมาโดยตรงต่ออนาคตของทางคิมมิชที่จะทำให้มันเกิดเครื่องหมายคำถามมากขึ้นกว่าเดิมและมันก็เป็นที่คาดหมายกันอีกด้วยว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นั้นมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ อาริอันส์อารีนาอีกแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตนักเตะคนสำคัญสำหรับแนวรับของเราอย่างทางจูเอลมาติฟปะกลังมากประสบการณ์กันบ้าง เมื่อเขาเป็นหัวใจในแดนหลังของทีมเรามายาวนานตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายจากทางราชันสีน้ำเงินชาวเก้ศูนย์สี่มาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราแบบไร้ค่าตัวในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสิบหก ตอนที่เขาหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่า จากนั้นเจ้าตัวก็ได้รับความไว้วางใจจากทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลให้คุมหลังบ้านให้กับทีมของเรา แม้กระนั้นจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรุมเร้าประกอบกับช่วงเวลาที่เขาหมดสัญญากับสโมสรแบบพอดิบพอดีในช่วงซัมเมอร์นี้จึงทำให้ทีมของเราตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาจนมาติปต้องอำลาสโมสรไป ทว่าจนถึงเวลานี้เขาก็ยังไม่สามารถที่จะหาต้นสังกัดใหม่ได้แม้จะได้รับความสนใจเข้ามาจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปก็ตามที ล่าสุดทางเดอะเวสเทนสื่อจากประเทศเยอรมันก็ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าเหตุใดมันจึงเป็นเช่นนั้นว่าไม่ใช่เพราะไม่มีสโมสรใดที่อยากจะได้ลายเซ็นของเขาหากแต่ตัวการหลักที่ทำให้อนาคตของมาติปยังคงลอยเคว้งอยู่ในอากาศก็คือทางเอเย่นส่วนตัวของเขานั่นเอง เพราะมันมีการเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงถึงระดับ หก ล้านยูโรต่อปีจนกลายมาเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้หลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาตัดสินใจถอนสมอจากการไล่ล่าตัวเขาไปเพราะไม่อาจจะสู้ค่าเหนื่อยดังกล่าวข้างต้นได้ไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการที่เขาอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแถมยังมีประวัติเรื่องอาการบาดเจ็บแบบนี้อีก ดังนั้นหากเอเย่นของเขาไม่ยอมปรับท่าทีในเรื่องข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อย เส้นทางต่อไปของมาติปอาจจะไม่ได้อยู่ในทวีปยุโรปและจำเป็นจะต้องระเห็จระเหินไปที่ตะวันออกกลางซึ่งพร้อมจะจ่ายค่าแรงให้ตามที่เขาต้องการ ไหนๆก็พูดถึงแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในตำแหน่งนี้กันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวมาแรงขึ้นมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือริคคาโด คาราฟิออรีปะกลังตัวเก่งของทางโบโลญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่จู้ตัวไประเบิดฟอร์มเทพในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ ร่วมกับทีมชาติอิตาลีซึ่งทำให้ความชื่นชมที่มีในตัวของเขานั้นพุ่งทะยานขึ้นมาแบบเป็นทวีคูณในเวลาอันรวดเร็ว ก่อนหน้านี้ทาง The Athletic สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ได้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลของเรามีการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับทางคาราฟิออรีกับทางโบโลญญาไปแล้วแต่มันเป็นการพูดคุยกันในเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ของดีลนี้ ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าในประเด็นนี้เลยว่าลิเวอร์พูลยังแค่จดจดจ้องจ้องในตัวเขาแต่ทีมที่มีการเดินเครื่องอย่างจริงจังล่วงหน้าไปแล้วก็คือทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีสองคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราต่างหาก อาร์เซนอลมีการยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาระยะยาวให้กับริคาโด คาราฟิออรีไปแล้ว หลังจากพวกเขาแสดงความสนใจเข้ามาอย่างที่มีการรายงานข่าวกันออกไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน โรมาโน่โพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา เข้าใจว่าทางฝั่งของตัวนักเตะเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลด้วยเช่นเดียวกัน หากพวกเขาสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางโบโลญญาได้ แต่เชลซีเองก็ยังคงอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน อาร์เซนอลและเชลซีเป็นแค่สองสโมสรที่กำลังพูดคุยกับตัวนักเตะอยู่ในเวลานี้ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ทีมของเราอาจจะพลาดได้ตัวกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูนักเตะที่ได้ออกมาทอดสะพานถึงทีมลิเวอร์พูลของเราแบบเต็มเป่ากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมูริลโญ่ปากหลังตัวเก่งจากทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจากเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดอกยอมรับด้วยตัวของเขาเองเลยว่า มองลิเวอร์พูลของเราเป็นโอกาสที่ดี และเขาก็พร้อมที่จะย้ายไปเล่นด้วยหากได้รับการติดต่อหรือยื่นข้อเสนอเข้ามา ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าค่าตัวของผมจะถูกปั่นขึ้นไปถึงระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือไม่ มูริลโญ่กล่าว แต่ที่แน่ๆก็คือมันมีความสนใจเข้ามาอย่างล้นหลาม ดังนั้นผมเลยไม่รู้ว่าค่าตัวจริงๆแล้วมันควรจะไปอยู่ที่เท่าใด ผมมีความฝันที่อยากจะมาเล่นที่พรีเมียร์ลีก และในตอนนี้ผมก็ทำมันได้แล้ว ก่อนย้ายมา Nottingham Forest ผมคิดว่าผมจะไปที่นั่น ทำผลงานให้ดีสักปี แล้วย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้น ในเวลานี้ผมเองก็ยังคงคิดเช่นนั้นอยู่ ผมอยากไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ผมรู้ดีว่ามันคงจะยากที่ผมจะได้เป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอที่นั่น เมื่อดูจากนักเตะที่พวกเขามี แต่ผมจะไม่ปฏิเสธทางลิเวอร์พูลหรอกนะ มันถือเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรใหญ่ ผมไม่รู้อะไรแน่นอน ตลาดซื้อขายนักเตะก็เพิ่งเปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อกลางเดือนที่แล้ว ดังนั้นผมจะเดินทางกลับไปฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับทาง Nottingham Forest ก่อน จากนั้นมันอาจจะมีการหารือเกี่ยวกับอนาคตของผมร่วมกันว่าผมจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่อย่างไรกัน มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ผมยังคงผ่อนคลายกับสถานการณ์ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่ออกมาทอดสะพานถึงทีมของเราไปแล้วคนหนึ่ง ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกท่านที่แบะท่าอยากจะมาแอนฟิลด์แบบเสียงดังฟังชัด นั่นก็คือทางแอนโทนีกอร์ดอน ปีกตัวเทพของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เมื่อล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการขุดเอาบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเขามองดูโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นแบบอย่างในเส้นทางอาชีพ หลังก่อนหน้านี้ตัวของกอร์ดอนเองก็ยอมรับอีกด้วยว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของทางลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ความมั่นใจของผมเกิดจากการเตรียมตัวนะ กอร์ดอนกล่าว ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นรอบตัวของผมเป็นเช่นนั้น แต่ผมก็แค่เป็นคนที่รักการเรียนรู้ ผมเป็นเช่นนั้นมาตลอดอาชีพของผมเลย ผมชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยา บางทีมันอาจจะมีคนที่เป็นเหมือนผมก็ได้ แต่หลายคนก็แค่ไม่ได้พูดมันออกมา แน่นอนว่ามันมีนักฟุตบอลหลายคนที่อาจจะคิดน้อยกว่านั้น พวกเขาก็แค่ลงไปเล่นตามสัญชาตญาณของตัวเอง แต่สำหรับผมแล้วผมเป็นคนที่ชอบเตรียมการล่วงหน้า เพื่อให้ผมมีความพร้อมในการจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ผมเห็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็ออกมาพูดแบบนั้นเหมือนกัน มันทำให้ผมให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น เพราะสำหรับผมแล้วเขาคือผู้ชนะตัวจริง หากคุณก้าวเดินตามคนอย่างเขา มันไม่มีทางเลยที่คุณจะหลงทางไปไกล คุณก็แค่จำเป็นจะต้องเดินตามรอยเท้าของเขาไป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ